บทที่ 11 สระเอ ทอ เอ เท กอ เอ งอ เกง ลอ เอ นอ เลน ไม้เอกเล่น เท เซ เข เปล เกเร เฮฮา ขาเก เวลา กางเกง เล่นเกม ทอเอ เท ซอเอ เซ ขอเอ เข ปลอเอ เปล กอเอ เก รอเอ เร เกเร ฮอเอ เฮ ฮออา ฮา เฮฮา ขออา ขากอเอ เก ขาเก วอเอ เว ลออา ลา เวลา กออางอ กาง กอเองอ เกง กางเกง ลอเอนอเลน ไม้เอกเล่น กอเอมอเกม เล่นเกม